แต่จะเป็นดุมแท้บิวใหม่นะฮะเราไม่ได้เบิกใหม่นะตัวนี้นะ อันนี้บอกกันเลยว่าใช้ชั่วคราวเฉยๆนะครับอัดฉีดน็อตเลดเต็มพิกัดยัดโลอย่างจูน มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่ เออ
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะฮะ
โอ้โหทำไมวันนี้มา มา มา มานุ่มมันเลย
ก็คือแบบนุ่มๆ แบบแอ๊กๆอะครับพี่ปอครับ คือไม่อยากจะโม้อะไรให้มากนะครับ น้องๆ คือแบบเสียวิวอะครับ อืมวัยรุ่นลาซาด้านะฮะ
อือหือจกกระเป๋าด้วย
รองเท้า 299 กางเกง 199 เสื้ออีกตัวละ 99 โปรโมชั่นลด 50%
อืม
นะฮะ สีทองที่เห็นอยู่นี่ก็ลาซาด้าครับผม ไม่ต้องถามนะฮะขายไหมเออ
เจ๋ง เออ
แว่นตานี่ 20 บาทนะฮะ limited ที่สุดนะ ของทำมาหากิน <laughs> เป็นไงล่ะ วันนี้นะครับแม่เขาถามกันมาเยอะพี่ปอว่า 125 เนี่ย ของพี่เนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพาอัดฉีดแบบเน้นๆเลยฮะ
มันหายไปเลยนะ
เออ มันหายไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาแบบประกอบคร่าวๆด้วยแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราจะเปิดหัวกันก่อนว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างนะครับนะ นี่ไปดูชุดล้อกันก่อนเลยพี่ปอ กูบอกเลยว่าแบบฉีก
เดี๋ยวนะ คุณนึกว่ารอลูกค้า
ไม่ครับล้อของเราเองครับพี่ปอ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ย
เป็นไง โอ้โห สีแชมพูครับน้องๆ <laughs> โอ้ my god
อืม
นี่เป็นล้อจากเอสตองนะครับผมสียิงทรายนะฮะ เนื้อซีรีส์7นะฮะ เจ้าแรกของประเทศไทยนะครับเน่ขอบ 1.4 นะฮะพี่ปอนะ ตัวนี้นะ ดุมตัวนี้เราเคยถ่ายไปแล้วตอนอัปเดตล่าสุดก็จะเป็นดุมแท้เบิกศูนย์นะครับ อันนี้เป็นส่วนของล้อหลัง เออ ใครจะมาข้างๆครับผม นี่ ตรงนี้ อันนี้ก็ดุมแท้ แต่จะเป็นดุมแท้บิ้วใหม่นะฮะเราไม่ได้เบิกใหม่นะตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นดุมแท้บิ้วใหม่ครับ อันนี้พี่ฟี่โดยช่างฟี่สีพ่นไฟ
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับ
โอ้ยช่างปีสีบอลไปนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนเลยนะครับ
อ่า แย่แล้วมันซ้อมไปมันซ้อมไป
อ่าช่วงนี้ไหลว่ะ
เออ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
เออมาแรงจริง
มามายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวหาของก่อนนะ คือมันมีหลายอย่างมากไว้ที่เราจะอัปเดตในวันนี้นะครับนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นฝาดำหลังเจาะนะฮะ เออก็คือไล่เบานิดๆหน่อยๆ
ๆโอ้ เหมือนยานอวกาศเลยว่ะพี่เบียว
นะครับ เออฮะ
ดูดิ
ยังล้ำอะครับ เออว่ะ
เออ
จริงว่ะมุมเนี้ย
ยาน Star Wars Star Wars
อืม เอาละ
เออ
นี่ก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มาใหม่ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะพาดูภายในคร่าวๆด้วยนะครับ ที่เราเอาไปบิ้วใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นตัวนี้ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอหย่างกับว่าเสียทอนรางเถอะ
อะไรครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นแข่งการ
Can I get a hi?
ถามกูสักคำยังว่ากูรู้ไหม กูไม่รู้ เออ ผมไม่รู้นะครับ
อ่า
เอาง่ายๆนะ ถ้าใครอยากรู้อะไรนะครับนะง่าย ๆเลยนะกู Google
พี่กู
เออ พี่กูเอง
อ่า
นะฮะเข้าไปรวด
ไม่งั้นก็ ทักมาถามพี่ฟี่เลย
เออ
เออ ระเบิดแชทไปเลย
พี่พี่ เออ อยากโดนลูกปืนมั้ยล่ะ
เออ
เดี๋ยวหยอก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 เน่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 อันนี้เขาเรียกยังก่อนละลืมอีกแล้ว
นี่ยังวะ
แข่งเครื่องเออเอาแข่งเครื่องกับแข่งเครื่องกันนะเอาแกะให้เบิ้งเยโด
โอ้ โอ
ถ้าใค้รได้ดูเอ่อคลิปแรกๆนะครับ ใครที่ตาม story ของ 125 คันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสภาพเครื่องมันคือแบบว่า โอ้ดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้นะฮะ มันยิ่งกว่าคำว่าเก่าเก่ากึกนะฮะมันดึกดำบรรพ์เลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็เราไปยิงทรายมาใหม่นะฮะสำหรับคนที่อยากจะยิงทรายหรือว่าอยากจะบิ้วอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีอุปกรณ์ยิงทรายครบวงจรนะครับ อูช่างเต๋ามิตรภาพนะครับ อยู่บ้านนนทันนะครับ หรือใครอยากจะส่งมาเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะครับนะ อูช่างเต๋ามิตรภาพนะครับนะฝากเอาไว้ด้วยนะฮะอันนี้ยิงทรายนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงอ่ะอันนี้ก็บิ้วใหม่เสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรื่องเครื่องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ท้ายสุดนะครับจะจะถามผมว่าพี่จะเอา step อะไรเนี่ย ตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้นะ ขออุบไว้ก่อนแล้วกัน
อืม
เนาะเออมา
ติดตามเรื่อยๆแล้วกัน
ใช่ อยากให้ติดตามอยากให้ติดตามเพราะว่าคันนี้ผมจะทำให้มันฉีกเยอะที่สุดนะครับ ต่อมาเอากระซากมันออกมา เอา
โอ้ยังไม่ทันแกะอยู่ด้วย
บ่ท่านแกะเลยเนี่ย โอ้ยเนาะเฮ้อลำบากเนาะคัตเตอร์มีก็ว่าออกเนาะเออ
อ่าชม EP สองครับถ้าแกะเสร็จแล้ว
เออรอรอ ถ้าเกิดเอาแฟดมาจี้นะ ท่านจะเห็นมุกน้ำเงิน
ไหนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูหาโทรศัพท์ก่อนนะ เดี๋ยวมึงดูนี้ไว้นะ
โอเค โอเค
นี่นี่นี่เนี่ย
โอ้ มันเป็นมุกยังไงวะเนี่ย
เนี่ยมันอาจจะมองไม่เห็นไง แต่ว่าเวลามันโดนแดดปุ๊บมันจะเป็นมุก
อ่า
วันนี้มันไม่ค่อยมีแดดนะ
สีน้ำเงิน ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 
เออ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 ว่ะ
เห็นไหม คืออันนี้ผมเอาเป็นสีดำมุกน้ำเงินครับ แต่ว่าผมไม่เอาแบบมุกเยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะตบกันฮาเกินไปฮาคนละมุกกันนะครับ <laughs> เขาเรียกมุกหรือว่ากากเพชรนั่นเองนะฮะแต่ว่าผมไม่ใส่เยอะนะครับฮะผมกลัวมันจะเอ่อเลอะเกินไปเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเอาแค่นี้กล้องเห็นเปล่าเห็นไหมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอานี่ฝั่งขวานะครับอย่างเงาเลยใช่ไหม
เห็นเห็นเห็น ใช่
ช้ำจัดเลยนะครับ ไปดูฝั่งซ้ายกันหน่อยฝั่งซ้ายก็จะเหมือนฝั่งขวานั่นแหละนะเราก็จะบิ้วใหม่อ่ะใครอยากทำใครอยากบิ้วแข้งอยากทำสีแข้งอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะทำสีชุดเฟรมอะไรอย่างเงี้ยขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ขอบคุณด้วยนะครับนะขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะครับนะเออนี่ แกะออกมาอ่ะผ่านไปดีกว่าอ่ะมันก็เหมือนกันกับข้างข้างขวานั่นแหละ
อ้าวไม่แก่แล้ว
เออไม่แกะแล้ว หากระเตอไม่เจอ ต่อมา arm ที่เราจะใช้นะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้บอกกันเลยว่าใช้ชั่วคราวเฉยๆนะครับ จริงๆ เราจะใช้เป็น arm โปรอัพไทยแลนด์เออโปรอาร์มไทยแลนด์
อืม
นะครับนะ แต่ว่ายังมาไม่ทันเราก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับนะ arm ตัวนี้ยังเป็น arm กล่องนะครับ ระยะเดิมนะฮะตรงรุ่น 125 RS เนาะเออ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นปาวานมันจะไม่มีเดือยตรงนี้นะพี่เนาะเออมันจะคล้ายๆแบบ arm 110 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่นี่เราก็ต้องใช้ตัวนี้นี่มันจะมีเดือยตัวนี้มันก็จะเข้าไปฟึบกับตรงนี้แก๊ปพอดีเดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้นะ
เออ มามา
แกะให้ดูเลยเอาเออมันก็จะเร็วๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ พยายามอัปเดตเยอะๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาตอนประกอบ มันก็จะใส่มันก็จะอยู่แบบเนี้ยประมาณเนี้ย
เฮ้ย มันรูดได้ด้วย
ใช่ มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม
ประกบกันเป๊ะ
อย่างสวย
เออ
เอาเงี้ยต้องรอตอนประกอบนะครับนะ แต่ก่อนจะไปประกอบเห็นกล่องเนี่ย
แจกอะไรกันอีกแล้วนะครับผม
โอ้ยพักก่อน <laughs> แจกเยอะเกินไปแล้วเนี่ยอาจีดน็อตเลดเต็มพิกัดยัดโลอย่างจูนอื้อหือ
โหล้นๆเลยว่ะ ใส่ไงหมดวะพี่บิว
เออ ต้องรอดูว่าใส่หมดเปล่า แต่ถ้าเกิดอยากได้น็อตเลดนะครับ ท่านผู้ชมนะเฮงสกูไทยแลนด์นะครับ มีครบทุกจุดต้องบอกอย่างนี้
อ่า
ผมก็เลยจัดมาเลยกล่องบักเอฟหนึ่งแปลไหมกล่องบักเอฟแปลว่าอะไร กล่องใหญ่มากอะไรทำนองนี้
บักเอฟ
นะครับนะ ใช่บักเอฟบักเอฟอ่านี่นะ ก็จะมีโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมจุกจิกนะฮะเขาเรียกว่าของจิปาถะเนาะแบบเลททั้งนั้นเลยอะท่านผู้ชม เนี่ย คือมีเลททั้งนั้นเลย อันนี้ต้องรอดูตอนประกอบนะครับนะ คือยังไม่ได้ประกอบมันก็นึกไม่ออกใช่ไหมว่าตรงไหนตรงนู้นนี่นั่นมันเป็นยังไงนะครับนะ เอาอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปนี้จะพาประกอบคร่าวๆแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวรอพี่ฟี่สารล้ออะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งแล้วเราจะประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับนะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา
2,000 years later.
Can I get a hiya?
โอเคครับ ตอนแรกเราว่ากะกะว่าจะประกอบให้ดู
เออ
นะครับคำนวณแล้วทีนี้
นาน
เออนานแล้วก็อุปกรณ์ยังไม่ครบ
อืม
นะครับ ยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์เอ่อที่จะประกอบให้ท่านผู้ชมดูได้นะฮะเราก็เลยเอาเปลี่ยนแผนแล้วกัน
เออ ก็ต้องไปลุ้น
เดี๋ยว
EP หน้าเอา
ใช่นะครับ แล้วก็ให้ให้ดูโครงก่อนนะครับ
มาไหม
นี่คือให้ดูเลยว่ามันอยู่นานมากคือฝุ่นนี่เยิ้มเลยท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยตรงที่พี่ปอปาดนะครับ
ปาดหน่อยเออ
ผมไม่ใช่ปาดแค่ฝุ่นนะโครงกูจะปาดหรอแล้วกูจะนั่งคนเดียว มันได้แต่ที่ไหนล่ะ เออ มันไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ เราจะประกอบให้ดู EP หน้าอย่างที่บอกนะฮะแต่อาร์มเนี่ย เอาเอาสักหน่อยนึงเนาะ
เออ
มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละเอา
พอเป็นกระแสไปก่อน เออ
พี่คิดหน้าดีกว่าพี่ไม่พอกระเทินว่ะเออเอาทีนี้วนไปดูซี่ลวดแล้วก็ล้อเออ
เออ
อันนี้คือสารซี่อะไรเสร็จขึ้นซี่อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ย้ำนะครับ นี่คือดุมเบิกเบิกใหม่ ดุมแท้เบิกใหม่นะครับนะ ทีนี้มันก็จะไปประกบกับตัวนี้อะเนาะนี่เนาะปั๊บ
ปั๊บ
เชดอะ
เชโดอะไรครับเนี่ย
ดุมจองไงพี่ปอ
จ่อแล้วหันไปด้านเนี้ย
อ่า
เจโด
อ่าลูกศรชี้นะยาละอ๋อยังโจรทีนี้ที่เรายังไม่ประกอบให้ดูนะครับ ก็คือที่เรายังขาดก็คือพวกอ่ายางกันกระชากดุมสเตอร์ที่เราต้องใช้อ่าเอาเฉลยแล้วกันเราจะใช้ดุมสเตอร์ของเว็บร้อยเอาแล้ว
เรียบร้อย
มันต้องมีสเตอร์เล็กกันแหละเออใส่ของเว็บร้อยแน่นอนพี่พี่ทีนี้เราใส่ดุมสเตอร์ของเว็บร้อยพี่พี่ครับ ที่เราต้องเปลี่ยนก็คือสเตอร์
บูทดุมสเตอร์ตัวในครับ
บูชดุมสเตอร์ตัวไหน แล้วก็สเตอร์ก็ต้องเป็นของเวฟร้อยถูกต้องไหม นอกนั้นมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเขาบอกไม่มี
เออ ใส่ได้เลยนะครับนะบูชฝั่งนี้ก็จะใช้เป็นของ
เออ
125 เหมือนเดิมเนาะกดไปอย่างนี้แล้วก็ใส่บูชตรงนี้
บ้า
นี่
ก็จะเป๊ะ
เอ๊ะอยากให้ใส่อยากใส่ให้ดูแล้วอะ
เออ
แต่เออขอโทษจริงขอโทษจริงคนดูคือ เราก็ไม่นึกว่ามันจะต้องเตรียมอะไรเพิ่มนะครับนะนึกว่าเราเราพร้อมแล้วไงเออเราคำนวณผิดนะครับนะ
อืม เออ
เอาเป็นว่าให้ติดตาม EP หน้า ถ้าอยากให้มี EP หน้ากระทืบไลค์ให้มันถึงพันไลค์ขอแค่พันไลค์พอขอบพระคุณมาก
เออ
ไม่ขออะไรมากเลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามชม story น้องอะยังไม่มีชื่ออะยังไม่ตั้งชื่อนะครับนะ นี่อะมันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับนี่ เอออ่ะอ่ะเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอนะ
เฮ้ย เออ
มันเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วถูกต้องไหมทีนี้ชุดสี เอาละคอมเมนต์มา สีอะไรดี
อื้อหือพี่วิว
เราได้เลือกแล้ว
ชมพูดำนี่ก็เฟี้ยวนะ
ใช่ไหม
เออ
ขาวดำเอ้ยขาวขาวชมพูก็ได้นะเอ้ยม่วงเอฟเฟกต์ชมพูก็ได้นะ
เออว่ะ
หรือมึงจะเอาเหลืองเขียวแท็กซี่ล้อชมพู <laughs> พี่โก้ก็ฉีก เอางี้คอมเมนต์มาอยากให้ร้อยยี่ห้าไปอยู่ในชุดสีสีไหน คอมเมนต์มาเลย เอาหนักๆเต็มๆ เดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์นะครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมอย่างที่บอกนะฮะ ฝากติดตาม story 125 คันนี้ด้วยนะครับนะว่ามันจะออกไปสีไหนติดตามชมแน่นอนสวยแน่นอนการันตีเลยนะครับนะแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเฮงสกูไทยแลนด์อู่ช่างเตามิตรภาพนะครับผมเพนไบค์ขอนแก่นนะครับผมแล้วก็นี่เลย
ที่ขายไม่ได้เลย
อ่าอ่ะสุดท้าย
เอออยู่ที่ไหนพี่
<laughs> ดูดู
รู้กูรู้เลย
จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองในตลาดต้นตาลผ้าใบสีเขียวข้างเฮียเปียว ไม่ได้กินสัก
สีเขียวนะ สีเขียวนะ
โอเคครับผมเจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผมเจ้ารอดสีชมพูอ่ะสุกเป็ด เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะ ขอเถอะนะ นะ นะ ได้ไหมนะอื้อสามนี้ดาวสามสองหนึ่งแยกแก้ว.